สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวย 59 มื้อนี้ก็มาพ้อกันในแนวทางเลขหลักสิบบนสูตรที่ 1 เนาะพี่น้อง หลังจากที่ทางช่องเฮานี่เฮ็ดแต่เลขล่างเนาะ งวดนี้ก็อาจจะเป็นงวดแรกที่เราจะทำเต็มรูปแบบสำหรับเลขบนเนาะ ก่อนจะพาไปทำเนาะพี่น้อง มาเบิ่งคำเตือนของทางช่องซะก่อน คำเตือนของทางช่องก็จะมีว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรหลักสิบบนสูตรแรกเนาะพี่น้อง ก็จะมีอยู่ว่า เอาหลักหมื่นมาบวกกับหลักพันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผลรางวัลที่ 1 เนาะ หลักหมื่นกับหลักพันบวกกัน ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 1 แล้วก็เอาเลขเด่นตัวที่ 1 ตั้งไว้ก่อน เสร็จแล้วก็นับลบลงไป 1 แต้ม ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 2 แล้วก็เอาเลขเด่นตัวที่ 1 เช่นเคยเนาะพี่น้อง บวกไปอีก 2 แต้ม ก็จะเป็นเลขเด่นตัวที่ 3 ถ้าพูดก็สิเป็นงงๆแน่ ในสิพามาเบิ่ง พามาเฮ็ดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเลขหลักหมื่นแล้วก็หลักพันเนาะ ก็จะเป็น 3 บวก 2 ก็ได้ 5 ตัวที่ 1 จะเป็น 5 นับลดไป 1 แต้มก็จะเป็น 4 5 บวกกับ 2 ค่าคงที่ก็จะเป็น 7 ผลรางวัลงวดนี้ออกที่ 272 หลักสิบของเฮาก็เข้าไปที่เลข 7 ก็เข้าไป 1 แต้ม ก็เข้าไป 1 งวดเนาะ ต่อไป 2 บวก 5 เท่ากับ 7 นับลดไป 1 แต้มก็จะเป็น 6 7 บวกค่าคงที่ 2 ก็จะเป็น 9 ผลรางวัลงวดนี้ออกที่ 872 หลักสิบของเราก็เข้าไปที่เลข 7 ก็เข้าไปอีกเป็นงวดที่ 2 ก็ต่อไป 6 บวก 4 ก็ได้ 10 ก็ 0 ตั้ง นับลดลงไป 1 แต้มก็จะเป็น 9 0 บวกค่าคงที่ 2 ก็จะเป็น 2 ผลรางวัลของงวดนี้ออกอยู่ที่ 605 หลักสิบของเราก็เข้าไปที่เลข 0 ก็เข้าไปอีกเป็นงวดที่ 3 เนาะ ต่อไป2บวก2เท่ากับ4นับลดไป1แต้มก็จะเป็น3 4บวกค่าคงที่2ก็จะเป็น6หลัก10ของเราก็เข้าไปที่เลข3ผลรางวัลออกอยู่ที่530เนาะพี่น้องก็เข้าไปอีกเป็นงวดที่4 6บวก9ได้15ก็5ตั้ง นับลดไป1แต้มก็เป็น4 5บวกค่าคงที่2ก็เป็น7ผลรางวัลงวดนี้ออกอยู่ที่453หลัก10บนของเราก็เข้าไปที่เลข5ก็เข้าไปทั้งหมดตอนนี้5งวด ต่อไป6บวก0ก็ได้6นับย้อนไป1แต้ม ก็จะเป็น5 6บวกค่าคงที่2ก็เป็น8ผลรางวัลงวดนี้ออกอยู่ที่782หลัก10ของเราก็เข้าไปที่เลข8ก็เข้าไปอีกเป็นงวดที่6ต่อไป7บวก1เท่ากับ8นับย้อนลงมา1แต้มก็จะเป็น7 8บวกค่าคงที่2ก็เป็น10ผลรางวัลของเรางวดนี้ออกอยู่ที่478หลัก10บนของเราก็เข้าไปที่เลข7สรุปว่าทั้งหมดนี้ก็เข้ามา7งวดติดนะพี่น้อง7งวดติดสำหรับสูตรหลัก10บนสูตรแรกสูตร1ของทางช่องเราเนาะนี่ก็เข้ามาทั้งหมด7งวดนี่ต่อไปมาเบิ่งงวดวันที่16นี่เนาะพี่น้อง16กันยา66เด่น3ตัวจะมีอะไรบ้าง1บวก5เท่ากับ6 6นับลดไปอีก1แต้มก็จะเป็น5 6บวกค่าคงที่2ก็จะเป็น8สรุปว่าเด่นหลัก10สูตรแรกของเราเด่น3ตัวเด่นอยู่ที่เลข6เลข5แล้วก็เลข8ก็จะมาลงตรงนี้ เลข6เลข5แล้วก็เลข8สำหรับ สูตรหลักสิบบนสูตรแรกเนาะแล้วก็ลงเป็นงวดแรกสำหรับทางช่องเราเนาะพี่น้อง หลังจากที่เข้ามาทั้งหมด7งวดเนาะ สูตรนี้ก็จะดูซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าถ้า พี่น้อง คนใดที่อยากได้สูตรก็ ถ้าเบิ่งบ่ทันหรือจั่งใดก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปแล้วกันเนาะ หรือว่าอาจจะ ภาพไม่ชัด ตัวเลข เล็กเกินไปเนาะก็สามารถ คอมเมนต์มาบอกได้เลยหรือว่าเสียงเบาเนาะพี่น้องอันนี้ก็พยายามตอนนี้คือพยายามปรับเรื่องเสียงอยู่เพราะว่ารู้สึกว่า พี่น้องคอมเมนต์มาบอกว่าเสียงมันเบาเขาไปฟังแล้วมันก็เบาอีหลี สุดท้ายนี้แล้วเนาะพี่น้องต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังแล้วก็ เขามาให้กำลังใจโดยการกดติดตามช่องเฮาเนาะแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนแล้วก็เพื่อบ่ให้พลาดในคลิป ถัดไปของทางช่องที่เฮาสิลงเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะขอให้พี่น้อง โชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ